หยุดงานหยุดการสังคมชาวบ้านสิคลายคลึกครื้นสงกรานต์กัน ฉลองวันคืน เรคานดอกเอ๋ยมะเขือแม้ตัวเหนือเป็นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องพี่มารับมาสงกรานต์กัน เชิญน้องพี่มารับมาสงกรานต์กัน
ครูพิงต้องรักพี่เขามากๆนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยช่วยกันใหญ่เลย วันนี้นะคะก็มาฉลองที่สาวจริงนะคะได้ที่หนึ่งนะคะเก่งมากเลย ไม่พอดี เลยเราไม่ได้จะภาพไม่สวยเลย
อ๋อ
เลย
น้ำตาตาหัวตาหวานต่อไปหมายเลข6หมายเลข6น้องภูพิงอายุ8ปีนะครับสาวงามจากราชบุรี หมายเลข7น้องตังๆนะครับอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากสมุทรสาครนี่เอง น้องตังๆหมายเลข7นะลูก
เราคือสายงาน แข็งแรงดีนะคะ แข็งแรงมีความสุขนะคะคุณป้าแดง ค่ะ วัฒนธรรมค่ะค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ สดชื่นอยู่แล้วคนนี้ทั้งแข็งแรงทั้งอารมณ์ดีทุกวันค่ะ แข็งแรงมีความสุขทุกวันค่ะแข็งแรงมีความสุขนะคะ แข็งแรงมีความสุขนะคะ แข็งแรงมีความสุขนะคะ เดี๋ยวใส่กับแม่แดงใส่กับแม่แดง เรื่องอะไรนะตอนนี้ที่ให้ วานละมั้งสักวาน เออนะ